สวัสดีครับ อาจารย์ได้ขึ้นไปแล้วนะครับ อ่า เราก็มารับชมกันครับ เราก็ต้องหลบมาไกลๆก่อน นู่นครับ อาจารย์เขาเขาอยู่บนยอดลิบๆเลยครับท่านผู้ชม โอ้ครับเขย่าทางใหญ่ นี่ครับ งานขึ้นไปแล้วครับ เขย่าทางแกลกๆแกลกๆครับ ขึ้นไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ขึ้นไปแล้วครับ ตุบตุบตุบครับ อ่า เอาครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ อืม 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 อือหือ อือหือขาดเลยครับทีเดียวท่านผู้ชม งานครับ ครับตับตับตับเลยครับท่านผู้ชมเช้าเช้าอากาศมัวๆฝนจะตกจะตกยังไงก็ไม่รู้ครับ อากาศเย็นๆ อืม อาจารย์อยู่บนยอดแล้วนะครับ แกลกแกลกแกลกครับ นั่นครับโอ้โหกระจายเลยครับมิดน้ำไปเลยครับท่านผู้ชม เหน็บอย่างกาตภาพเลยนะครับ เอาแล้วนะครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับ นั่นครับ เอาละครับ อึดอึดอึดเลยครับ ท่านผู้ชม อ่าขาดนะครับ อะไรวะ มีอะไร อาจารย์กูมีอะไรอีก อ๋อยังไม่หมดครับท่านผู้ชมมันยังเหลือ โอ้โหมีตะกูด้วยครับ ยังไม่หมดอีกเลย <laughs> ยังไม่พอ เออ เออเอาให้หมดยอดกันไปเลยครับท่านผู้ชมนี่มันอย่างนี้ครับโอ้โหแน่นอน ปีขึ้นครั้งเดียวพอครับ <laughs> ขึ้นเยอะ ใช่ครับเราต้องแน่นอนทีมงานเราต้องแน่นอนขึ้นกันให้หมดยอดไปค่ายครับ จานเราแน่นอนครับเอาเช้า สวัสดียามเช้าเช้าครับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ ลงมาแล้วครับ เลื้อยลงมาอย่างปลอดภัยวันนี้อากาศไม่ร้อนครับ แม่เสียท่าเสียดายเลยอากาศมันยังไงฝนจะตกทันฝนเปล่าครับท่านผู้ชมเอามารับชมกันดู อ่าสวัสดีครับยามเช้าเช้า